แม่แฟนเขามีผัวใหม่เอาเงินไปหลายแสน แฟนยกให้แล้วบอกอย่าเจอกันอีกเลยทั้งชาตินี้และชาติหน้าแฟนบาปไหมเอาบาปสิมึงไปไล่เขาทำไมล่ะ มึงเป็นลูกอ่ะเขาจะมีผัวกันกี่คนมันก็เรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับมึงที่เวลามึงมีเมียไม่รู้กี่คนมึงยังมีได้เลยอ่ะ แล้วเวลาแม่มีผัวหลายคนบ้างไม่ได้หรือไงมึงยังทำเลยอ่ะ มึงยังแอบเมียมึงไปดื้อไปลงองลงอ่างทำไมไม่ด่าตัวเองบ้างไปด่าอะไรแม่มึง แต่ถ้ามึงไม่ได้ทำ มึงก็ไม่มีสิทธิ์ไปด่าแม่มึง เพราะอะไร นั่นเป็นความสุขของเขา มึงไม่อยากให้เงินก็ไม่ต้องให้เงิน แต่นั่นยังไงก็คือแม่มึงมึงจะตัดความสัมพันธ์กับแม่มึงเพราะผู้ชายคนเดียวเนี่ยนะ เพราะคนที่แม่มึงรักเนี่ยนะ เพราะคนที่แม่มึงอยากมีความสุขกับเขาเนี่ยนะ มึงจะตัดช่องน้อยแต่พอตัวด้วยการตัดแม่มึงเองออกไปเพราะว่ามึงไม่พอใจผู้ชายคนนั้นเหรอ ทั้งที่ผู้ชายคนนั้นสามารถทำให้แม่มึงมีความสุขได้เนี่ยนะ เกินไปหรือเปล่ามึงถึงขั้นตัดแม่ตัดลูกเงินแสนเดียวนี่นะเขาเลี้ยงมึงหมดกี่ล้านเขาล่มจมเพราะมึงกี่เรื่อง เขาดูแลมึงอย่างดีหนักหนาสาหัสขนาดไหนแต่มึงจะตัดเขาด้วยความเป็นความเป็นแม่มึงเพื่อเงินแสนเดียวนี่นะ มึงอกตัญญูสุดๆแล้วกูจะบอกให้เขาเลี้ยงมึงด้วยดีด้วยข้าวด้วยน้ำด้วยยารักษาโรค ด้วยการประคบประหงมเลี้ยงดูอย่างดีแต่วันนี้เขาต้องการมีความสุขในการได้ผัวใหม่ มึงกลับด่าทอต่อว่ารังเกียจเดียดฉันผลักดันเขาออกไปด้วยเงินแสนเดียวแล้วบอกว่าไม่ต้องพบไม่ต้องเจอกันอีก เฮ้ยเกินไปหรือเปล่า มึงกลับมาตั้งสติใหม่นั่นคือแม่มึงนะ จะไม่เห็นด้วยกับอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายเขาก็คือแม่มึง ลืมอะไรไปไหม อืม ช่วยอธิบายการจุดเทิดชวนดวงวิญญาณกลับบ้านหน่อยครับไม่มีจ้ะไม่ต้องอธิบายเพราะไม่มี พระพุทธเจ้าบางองค์อายุหนึ่งหมื่นปีจริงไหม โอ้ยมีแปดมีแปดหมื่นปีนู่น แปดหมื่นปียังมีเลย นี่เวลาพิมพ์อะไรอย่าก๊อปวางอย่าก๊อปวางอย่าพิมพ์ซ้ำนะ ถ้ากูเตือนแล้วไม่ฟังเนี่ยกูบล็อกนะ อืม วันนี้ทำไมไม่มีคนตื่นคุยวันนี้ไม่พร้อมจ้า นัดรวมตัวกันไม่ได้ก็เลยเลื่อนไปก่อนเดี๋ยวรอบหน้าค่อยว่ากันมันกระชั้นชิดเกินไป ลงทะเบียนแค่แอดไลน์แล้วกดลงทะเบียนคือจบใช่ไหมใช่ลงทะเบียนใส่ชื่อเข้าไปอ่ะใส่ตามรายละเอียดที่เขาบอกนั่นคือจบแล้วลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว หนูเอาทองไปขายเพื่อนำเงินมาใช้หนี้อย่างที่อาจารย์สอนแล้วรู้สึกสบายใจโอ้ดีมากเลยเยี่ยม มึงมีอะไรขายใช้หนี้ไปก่อนเลยมึงไม่ต้องไปกังวลกับเรื่องอื่นมึงหาเอาใหม่ ไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นกับอะไรเยอะขายไปเลยกูยังขายเลย เวลาจำเป็นต้องใช้ก็ต้องขายดีกว่ามึงไปนั่งเป็นหนี้แล้วทุกข์ร้อนใจไปหาเอาใหม่ง่ายกว่า เป็นเป็นหนี้ไม่จบไม่สิ้นมึงทุกข์ไม่จบไม่สิ้นไม่เป็นหนี้มึงไม่ต้องทุกข์ หาเอาใหม่ ได้ค่อยๆเก็บสะสมใหม่ไปตามเหตุตามปัจจัยอย่าไปกังวลมึงยิ่งกังวลมึงยิ่งทุกข์ร้อนใจวิบากมึงยิ่งมึงกลับวิ่งชนมึง ปัญหาหนี้สินยิ่งวิ่งใส่มึง คิดถูกแล้วขายไปเลยใช้หนี้ อานาปานสติกับเดินจงกรมอันไหนอานิสงส์มากกว่ากันอันเดียวกัน มันเรื่องเดียวกัน มึงเอาสติตั้งไว้กับกายจะดูลมจะเดินดูขามันก็อันเดียวกันคือการดูกาย ฆ่าสัตว์เป็นบาปอาจารย์คะการฆ่าสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่บาปเท่ากันไหมแล้วแต่เจตนากับอกุศลที่นอนในสันดาน ลูกน้องในที่ทำงานมีปัญหาเรื่องชู้สาวแล้วส่งผลกระทบต่อเรื่องงานใน แล้วผมเป็นหัวหน้าควรบอกยังไงดีครับเตือนเลยตักเตือนเลย มีอะไรกับผู้หญิงห้าคนพร้อมกันไม่รู้จะเลือกคนไหนดีมึงมีพร้อมกันห้าคนเลยเหรอ มีอะไรกับผู้หญิงห้าคน พร้อมกันมึงมียังไงว่าพร้อมกันห้าคน ไม่รู้จะเลือกคนไหนดีต้องพิจารณาแบบไหนครับถึงจะเลือกคนดีๆเข้ามา ฮะ กูไม่รู้จะอึ้งกับไหนอ่อนคือตอนนี้กูกำลังงงกูไม่รู้จะอึ้งกับอะไรก่อนดี มีอะไรกับผู้หญิงพร้อมกันห้าคน กูจะอึ้งกับอะไรดีเนี่ยตอนนี้กูงงมากเลยกูไม่รู้จะอึ้งกับอะไร โอ้กูไม่ตอบแล้วกับกูกูเวลากูขออึ้งแป๊บนึง หนูก็ใช้หนี้ค่ะขายทองเออดีสาธุขายไปเลยใช้หนี้ให้หมด ทุ่มครึ่งแล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะไปแล้ว ถ้าพระไม่ปฏิบัติตามศีลบวชเพื่อรับใช้ ประเพณีชาวบ้านเราทำบุญกับพระแบบนี้เราได้อานิสงส์ไหมครับ ก็ได้มันก็ได้บุญอยู่แล้วแต่มันอาจจะได้น้อยไง ผมลงทะเบียนแล้วมันมีให้กดลิงก์ด้วยครับก็กดลิงก์เพื่อลงทะเบียนไง ไม่ใช่มึง add ไลน์ไปเท่ากับลงทะเบียนไม่ใช่มึง add ไลน์ไปมึงต้องกิ้มลิงก์ที่เขาให้ลงทะเบียนด้วยมันมีให้กรอกชื่อ กรอกเบอร์กรอกอะไรอะนะไปกรอกเอา อ๋อกดลิงก์ไป Open Chat เออเข้าไป Open Chat เขาจะได้แจ้งประชาสัมพันธ์รายละเอียดถูกมันเป็นการเข้ากลุ่ม Open Chat เอาไว้ชี้แจงรายละเอียด แจ้งเวลาแจ้ง location สถานที่อะไรต่างๆนานา ผมเจอแฟนเพื่อนกับกิ๊กที่โรงแรม แฟนเพื่อนขอให้ปิดเป็นความลับ แฟนเพื่อน แล้วจะให้รางวัลตามที่ต้องการทำอย่างไรดีครับ ก็ไม่ใช่เรื่องของมึงมึงก็ไม่ต้องเข้าไปยุ่ง ผมเริ่มทำวิปัสสนาแต่ติดปัญหาคือความสงสัยมันผุดขึ้นมาระหว่างวิปัสสนา มันสงสัยว่าที่เรากำลังพิจารณาอยู่หรือเรากำลังนึกตามเอาตำรา มันมีคำถามผุดขึ้นมาในหัว พิจารณาตามตำราไปก่อน พิจารณาไปจนเกิดความเคยชินแล้วเดี๋ยวมันจะเห็นตามความเป็นจริงได้ ผมทุบศาลทิ้งไม่เป็นประโยชน์อะไรขออะไรไม่ได้เลย ทำทุกอย่าง ก็แล้วเอาไประเบิดทำลายศาลทิ้ง มึงเป็นปาเลสไตน์เหรอ เออะระเบิดระเบิดเนี่ย ทำไมออกรถใหม่ต้องเหยียบมะนาวครับมึงก็ไปถามมาสิมันเหยียบทำไม ว่ากูขี้เกียจอ่านแล้วว่ะ ผมทำสมาธิแล้วมันรู้สึกโล่งเงียบสงบต้องทำยังไงต่อ ผมทำสมาธิแล้วรู้สึกโล่งเงียบสงบต้องทำยังไงต่อ ก็มาทำได้แบบนั้นทุกครั้งไหมล่ะ ถ้ามาทำได้แบบนั้นทุกครั้งมาสงบแล้วมั่นใจว่าสงบแล้วนิวรณ์ห้าดับหมดแล้วก็ออกด้านวิปัสสนาเลยพิจารณาใคร่ครวญปัญญาเลย อย่าพิมพ์ซ้ำ เตือนแล้วนะว่าอย่าพิมพ์ซ้ำมึงปิวไปกูไม่รู้นะ สงกรานต์นี้ขายอะไรดีคะขายหน้า ขายหน้าแน่ จนป่านนี้มึงยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะขายอะไรถ้ามึงขายอ่ะขายหน้าแน่ จะขายอะไรยังมานั่งถามกูเลยจะขายอะไรดีแสดงว่ามึงไม่ได้วางแผนอะไรในชีวิตเลยเตรียมตัวขายหน้ากูบอกให้ ไม่ฆ่าสัตว์เพราะกลัวบาปกับไม่ฆ่าสัตว์เพราะเมตตาสงสาร อารมณ์ความรู้สึกต่างกันไหมครับ ก็เหมือนกันคำว่าละอายชั่วกลัวบาปมันก็ต้องประกอบด้วยความเมตตาสงสาร หรือไม่เมตตาสงสารแต่ละอายไม่ทำได้เหมือนกันทั้งคู่ยังไงก็ได้เพราะเป็นกองกุศลทั้งคู่ พรุ่งนี้พบกันที่พนมสารคามนะคะ กูไม่ได้ไปนะพนมสารคามมาพรุ่งนี้ กูไม่ได้ไปพรุ่งนี้กูบรรยายนี่แถวนี้นี่ ฉะเชิงเทรานี่แล้วก็วิ่งเข้าไปสปก.ไปบรรยายธรรมที่สปก.พรุ่งนี้กูไม่ได้ไปมหาสารคามนะ มึงไปเอามาจากไหนกูไปมหาสารคาม สวดมนต์ให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเขาจะได้รับไหม ก็อุทิศไหมล่ะถ้าอุทิศก็ได้ บัตรเครดิตควรมีกี่ใบครับบัตรเครดิตควรมีกี่ใบครับไม่ควรมีสักใบหนึ่งจ้า ไปบ้านอาจารย์สิบสามเมษาไปได้เลยใช่ไหมครับต้องแจ้งล่วงหน้าใช่ไหม เดี๋ยวอาจารย์จะให้ลงทะเบียนอยู่นะว่าใครจะมาบ้างเพราะอาจารย์จะจัดเตรียมอาหาร พนมสารคามจะพนมไหนกูก็ไม่ได้ไปเท่านั้นนะพนมสารคามกูก็ไม่ได้ไป เอ๊ะหรือพนมสารคามหมายถึงแปดริ้วเหรอ เออว่ะหรือพนมสารคามแปดริ้ววะ เออว่ะถ้างั้นกูก็ผิดเองกูขอโทษด้วยนะ กูด่าไปเรียบร้อยแล้วพนมสารคามแปดริ้ว ขอประทานโทษด้วยนะจ๊ะฉันผิดเองจ้ะ คุณนึกว่าจะไปพนมสารคามพุ่น